สามีภรรยาที่หย่าร้างกัน แล้วภรรยายังมีสิทธิ์เป็นผู้รับประโยชน์ในกรมธรรม์หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ ผู้รับประโยชน์นะครับจะเป็นใครก็ได้แล้วแต่ว่าผู้เอาประกันเนี่ยจะระบุเอาไว้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างเคสนี้ขึ้นมาครับ สามีเนี่ยเขาทำประกันเอาไว้ให้กับตัวเองในทุนชีวิตที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ยกผู้รับประโยชน์ให้กับภรรยาทั้งหมดเลย สมมุติว่าถ้าทั้งคู่เนี่ยหย่าร้างกันเลิกลากันไปเนี่ย ภรรยายังมีสิทธิ์เป็นผู้รับประโยชน์ในกรมธรรม์อยู่นะครับ เพราะว่าสามีไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดสามีมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ ภรรยาคนนั้นเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ในกรมธรรม์นั้นแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสามีไม่สามารถแก้ไขผู้รับประโยชน์เป็นคนอื่นได้ ตามกฎหมายเขาบอกว่าผู้เอาประกันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์ได้นะครับ ถ้าเกิดผู้รับประโยชน์โดยเฉพาะภรรยาได้แสดงตัวกับทางบริษัทประกันชีวิต ผู้รับประโยชน์เนี่ยฉันขอแสดงสิทธิ์ว่าเป็นตัวฉันแต่เพียงผู้เดียวในกรมธรรม์นะ บริษัทประกันรับทราบครับ อนาคตข้างหน้าเนี่ยต่อให้เลิกลากันไป สามีไปมีภรรยาใหม่ เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์เป็นคนอื่นได้ครับ นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ ผมก็เอามาแชร์ให้ฟัง ในฐานะที่เราเป็นผู้รับประโยชน์ของกรมธรรม์นั่นเอง